สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งนะครับ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ชื่อว่าสวนคุณปู่นะครับ อยู่ห่างจากบุรีรัมย์ไม่กี่กิโลเองครับผมใครที่มาบุรีรัมย์นะครับ ต้องแวะผ่านสวนคุณปู่นะครับ แวะไปชมบรรยากาศได้นะครับ สวนที่นี่นะครับ ร้านกาแฟที่นี่นะครับ เปิดเป็นคิดว่าแห่งแรกๆเลยก็ได้ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เปิดมาก็หลายปีแล้วนะครับ ผมบรรยากาศก็บรรยากาศดีมากนะครับเป็นร้านกาแฟที่อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับผมท่ามกลางสระน้ำท่ามกลางบรรยากาศที่ดีมากบรรยากาศเขียวขจีนะครับสำหรับคนที่ต้องการหนีจากนอกเมืองมาเพื่อเสพบรรยากาศนะครับกับทุ่งนานะครับ ผมบรรยากาศดีมากเหมือนกันนะครับ ผม นะตอนนี้ก็จะเป็นวัวนะครับวัวสวยนะครับวัวสวยมากเลยนะครับ มีเอามาโชว์นะครับ ผม ทุ่งนาตอนนี้ก็เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ก็พอหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับเขาก็จะทำการปลูกปอเทืองนั่นเองนะครับ นี่ครับคนก็แวะมาท่องเที่ยวเรื่อยๆนะครับ มาเก็บบรรยากาศมาถ่ายรูปเช็คอินต่างๆนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ภาพยนตร์นะครับ ผม มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระ สระน้ำนะครับ หลัง นะครับสังคารนะครับ มันจะได้รับความร่มเย็น นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องฉายหนังแบบโบราณนะครับ ผมก็จะเอามาวางไว้นะครับ ให้ดูนะครับเหมือนพิพิธภัณฑ์ก็ว่าได้นะครับ บรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าดีครับ คนมาแวะมาชมกันเยอะนะครับ ผม ยิ่งช่วงวันหยุดเทศกาลนะครับ คนจะเยอะอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะบรรยากาศนะครับ มีสะพานนะครับ รอบยาวรอบสวนบนเนื้อที่ยี่สิบกว่าไร่นะครับ ผม นี่ครับก็ให้ดูนะครับ การทำนานะครับ มันไม่ค่อยได้ต้นทุน มันไม่ค่อยได้กำไรนะครับ แต่ถ้าเรามาสร้างแบบนี้ในกับทุ่งนานะครับ มันจะทำให้ ทำรายได้เยอะกว่านะครับ กับการที่เราทำนานะครับ ให้คนมาท่องเที่ยวนะครับ แต่ มันต้องใช้ทุนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ในการที่จะ เปิดนะครับ ฉะนั้นก็ ใครไม่มีทุนก็ทำเท่าที่เราทำได้นะครับ อย่าไปเอาตามเขานะครับทำให้พอดีนะครับ ฉะนั้นอ่าก็ผมก็เลยมาถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับเผื่อใครที่ผ่านนะครับ อยากแวะไปชมนะครับเผื่อใครยังไม่เคยไปนะครับ ก็ไปเสพบรรยากาศกันได้นะครับปอเทืองก็น่าจะอีกสองเดือนน่ะน่าจะมีดอกนะครับ ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ทุ่งนาแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปเดินถ่ายรูปกับสะพานได้นะครับผม โอเค ก็ไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ